สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC IN Love Official ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC IN Love ด้วยนะครับ
ไปด้วยไหม
เอ้า
ไปเอายาให้คุณย่า
เอ้า อ่อนละลูกข่อยให้ถือแดดแน่อยู่แต่แอร์หลายเนาะลูกเนาะมันสิขาวโพดมันสิบ่ได้เป็นม้าดำเด้
ลูกสาวแม่ยกมือขึ้น ลืมมาแล้วมาแล้ว
ลืมแล้ว ใครสวยยกมือขึ้น
ใครสวยยกมือขึ้น
ขึ้นหน่อย
ได้ยินเสียงรถ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ยายจ๋า
มามา
ได้รองเท้าแล้วก็ของฝากมาจากเชียงใหม่เยอะเลย
เยอะเลยขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณของฝาก น้องๆ แล้วก็ขอบคุณของฝากแม่ๆด้วยหมึกขึ้นก็ได้บักม่วง ได้เสื้อผ้าได้รองเท้าของน้องๆฝากตังมาให้น้องๆก็เยอะ
โอ้หยอด
ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวจะหยอดกระปุกไว้ให้ ส่งให้หนูเรียน เป็นคุณหมอ
อุ้มก็ได้หนักไหม
ใครจะเป็นคุณหมอยกมือขึ้น
มา เพิ่นอยากอยู่กับแม่เพิ่นอยากอยู่กับแม่
บ๊ายบาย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 ลุงวิทย์ก่อนหน่อยไหมบายบายบ๊ายบาย
พี่น้องครับหญ้าตายหมดแล้วเขาคงจะได้เปลี่ยนเป็น ปูกระเบื้อง <laughs> ปลูกต้นไม้กระถางดีกว่าบ๊ายบาย บ๊ายบาย รองเท้าพีพีสวยจัง
อันนี้รองเท้าจากพี่ยุ้ย พี่ป้าบิวป้ายุ้ย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
อย่าตายเมดครับต้นไม้ตายเมดเลย เอ้ย
แดงตัวแค่เป็นดอกบักหลายที่มันเหี่ยลงแห้ง
แม่นครับจนว่าแห้งเมดเหรอ มาบ้านที่รังสิตนะครับเวลามางานกรุงเทพเราก็จะปักหลักที่บ้านที่รังสิต
เดินเดินเดิน
ครับ
เดินมาเอาวิ่งวิ่งเดิน
เอาไปหายาเอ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 า
ถือเที่ยวผักบุ้ง
โอ้เอาไปใส่ละบ้านี่
ไปเลยไปเดินหน้าบ้านไป
เอาไว้ไหนเนาะ
ยายพาเดิน
ไป จะเอ ไปสวนไปสวนไป
เขาอยู่ในชุดนอนนะคะ ไม่ได้อาบน้ำเพื่อนน่ะ
มันได้เล่น
น้องเต่า น้องเต่า
นู่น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 ไปหาแม่จ้าไปลูกไป
มานี่มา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 
มามาไปไปไป เดี๋ยวมันไปหาที่เพิง เอาเอาเอา สวยจังเลยรูปนี้ มาถ่ายรูปเลยลูก โอ้รูปนี้สวยอ่ะ อยู่ตรงนี้สวยมากเลย อยากกับย้ายเพิ่นอยากกับย้ายเพิ่นได้ออกกำลังกายในโตเลย
จ้ะ
มา มามา
วิ่ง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 ไม่อุ้มนะวิ่งวิ่ง
เอาลิ้นคักๆมันจังหลับสบาย
พี่บอย พี่บอย บอย ไม่ไง
เดี๋ยวช่วงบ่ายพ่อพาไปเล่นสระว่ายน้ำ เอาไปเฮี้ยนเพิ่นแล้วไปเฮี้ยนเพิ่นแล้วมา มาบ่แม่นเฮี้ยนเฮา มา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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยจับปูใส่กระดง
คนบึง8,000
ดีต่อใจมากเลย
โอ้ยไหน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 
มาดูเฮียบินมาดูเฮียบิน อุ้ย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 
นู่นนู่น
นู่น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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเครื่องบิน ดูนบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายเห็นป่ะ
ย
ลูกข่อยงง เออเออสี่ใกล้เครื่องบินละบัด ขึ้นไปได้นกใหญ่นกใหญ่
นกใหญ่
นกใหญ่ นกใหญ่
ขอบคุณนะคะ หนูมาถึงบ้านยัง
งง นกใหญ่
หนูล้างแต่หน้ายังไม่ได้ไอ้นี่ผมเลย
นกใหญ่ นกใหญ่
นกใหญ่ พอเป็นว่านกใหญ่ คิดถึงลูกมาก มา
นกใหญ่เดี๋ยวทำมึงอีก
มา น้องยังไม่อาบน้ำกันเลย เพิ่งกินข้าว นักบ่เจ้า ไหวบ่
อย่าติงลูกอย่าติงจริง
แม่ แม่เอา
ไปหาแม่จ๋าเลยหาแม่จ๋า จุ๊บจุ๊บแม่จ๋าจุ๊บจุ๊บแม่จ๋า โอ้ จุ๊บจุ๊บก่อน
ไม่แขนขาเด็กหน่อยอ่ะแอนซังมาอยู่ได้อยู่กองไหนบุ เป็นลังอยู่แม่จ้าแม่บี ไม่แขนขาเด็กหน่อย
เดี๋ยวถ้าเบิ้งจอเบิ้งนกใหญ่อีก
น่าสิลังไงอยู่
จอบเบิ้งนกใหญ่อีกบ้านี้ ให้ได้ออกกำลังกายเหงื่อออกแน่นอนลูกเนาะนอนแต่อยู่ในห้องแอร์ไหล ไปไปไป มาก่อนมาก่อนลูก
ไปทางไหน อันโอโรซ่าคุณแม่
โอ้โหมันเขามีสวนนะ บ้านทั้งบ้านขอนแก่นบ้านรังสิตกลายเป็นหลังเล็กๆเลยครับตอนนี้ <laughs> เพราะว่า มีน้องเพชรน้องพลอยแล้วก็ต้องมีย่ามียายด้วย มวนกุ๊บเลย
ไป
ไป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 
มือกันสองคน
จับมือเออ
มือพ่อพี่เล็กนะ เอาเดี๋ยวจัดหน่อยรอหน่อย
โอ้ย มันคือมีไงละม่อมแต่เนาะ
จับมือ
จับมือนั่นเลย
จับมือกันนี่จับมือ จับมือ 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 คนนี้อุ้มแล้วค่ะจับมือจับมือ
จับมือแม่จ๋าเร็ว เฮ้ พ่อก็ได้เหงื่อออกแล้ววันนี้รถพุ่งไปเลย
สวยจังเลยต้นไม้
เดินเดินฝั่งนี้เดินฝั่งนี้ อ้าวไปเลยขึ้นข้างบน ไปไป
อู้คุบหนูคุบหนู เอา
ไปเลย มันเป็นน้ำเกือบยางบ่สนะ
ผู้นี่คือยางเปิมเปิมไปเลยนี่ แก้มแม่มไหม คือเอากางเกงหัวสูงแต่แก้มแม่ม
ไปเลยค่ะ น้องพลอยเย้
อยากลงอยากลง เอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นอ่อนแม่เพิ่น อ่อนแม่
จับมือเอาอีกดิ
ไปแล้วบัดนี้พาแม่ไปแล้ว
ไปไหนไปไหน
บนพาลูกยางนี่ลูกพายาง
น้องเพชรรอพี่พลอยด้วย
มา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 พี่พลอย พี่พลอยมาหาป้าป่าเร็ว มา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  เออเออมามา มา
พี่พลอย
พี่พลอย เอ้ย ไปไปเดินไปหาแม่เลยเดินไปหาแม่เลยลูก โอ้ไปเก็บดอกไม้คุณลูกไป
จังเลย
นี่
ไป โอเค พ่อลง
มามา เอาไปไปไป อึบอึบ เอาลงมาได้เอาลูกเอามาเอากันลงแล้วลูกเร็ว มามาพี่มาพี่มาพี่ ไปเก็บดอกไม้เดี๋ยวพ่อพาไปเก็บดอกไม้ไปลูกป่ะ
โอเค มามา
นี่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  ดอกไม้หลายเลย จ้าอา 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 เก็บดอกไม้เก็บดอกไม้เก็บดอกไม้ อี นั่นนั่น
เย้
เหียแตกเลย โอ้โหเอ้ย เก็บเร็ว
นู่นชิงช้าอยู่นู่น
จำจ้า
โอ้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 ย
จับกันสวนกัน
เห็นชิงซาบ่ลูก
มานี่มา
พ่อไม่ได้เอากล้องถ่ายรูปมาเนาะ แคปหน้าจอหน่อย แม่อุ้มลูกมาแคปหน้าจอเลย สวยจัง เหมือนคนสวย พี่เพชร อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยลูกพ่อถ่ายรูปหน่อยครับ ยิ้มหน่อย จ๊ะอา พอพี่เพชร เพชร เพชร ฮะ เสียงหยัง อุ้ย เสียงอะไร เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้มาคือมันยงหลงทีบเทนอบานนี่ ใส่ส่งหัวสูงสูง <laughs> ฮะ เอามายืนถ่ายรูปเร็วเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้มามามาเอามาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน บ่ได้นิ่งจับปูใส่กระดง เอามามามา ขึ้นไปยังก่อวะ อันนี้นี่หันมาลูกหันมาหันมาเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปหน่อยครับ ยิ้ม โอ้
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเร็ว มามาเอื้อนห้องไปมามา ไปดูชิงช้าไปดูชิงช้ากัน ชิงช้าอยู่นู่นชิงช้าอยู่นู่น
ชิงช้า พ่อไม่ไหวแล้ว พ่อไม่ไหวแล้วไปดูสไลเดอร์กัน จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บแก้ม เอ้ย เอ้ย มันเห็นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย จ๋า เห็นแล้ว อี เอามานี่เล่น เฮ้ย เฮ้ย อึ๊บ เฮ้ย เอา เอาเอาเอา บ๊ายบาย โอ้ย บึงเอ้ย บึง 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 นี่บึงกับพี่หอยป่ะนี่ ไปขี่โอนซาลูไป เออ เอารูปนี้สวยมากเลย อ่ะ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มหน่อยลูก พ่อถ่ายรูปหน่อยครับ ไปขี่โอลนซาไป
ขึ้นสองคนไหนบ่นี่ แม่ต้องมาจับกล้องให้ไอ้บอยเอานั่งชิงช้า
เพชร เพชร มานี่เพชร
แม่ติดปีนอย่างเดียวเลย
โอลนซา เอา เอา โอลนซา
โอนลนซา
เด็กๆ ได้เหงื่อเลย โอ้ย พ่อกับแม่นี่ แต่ขนาด
ยิ้มแล้วเนาะ
บ่เคยออกกำลังกายจักเทื่อ
อ่ะ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยลูก น้องเพชร น้องพลอย ยิ้มหวานหน่อย
เออ โห
อยากลงละ
เอาขึ้น ขึ้นนี่เบิ่งลูก ขึ้นมึง ขึ้นมึง เอา
จับหน่อย
จับหน่อย โอ้ มันอยากให้จับ มันต้องเอาขึ้นพุ่นแม่ เอาขึ้นไปพุ่นแล้วก็ต้องพยุงประคองเพิ่นหุ สไลเดอร์ลงมา สไลด์ลงมา ใส่ชุดให้เหมือนกันหน่อย โอ้ อันเพิ่นตื่น บ่ทันได้อาบน้ำอยู่ไหมครับพี่น้อง อ่ะ มา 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 มาดูหน่อย ดูหน่อย ดูหน่อย เอามา มา มาลูก มา มา เดี๋ยวพ่อ มานี่เร็ว มา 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 เดี๋ยวพ่อเอาลง ปล่อยเลย โน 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 มา มา มานี่ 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 เอา โอเค อึ๊บ เออ เอา อึ๊บ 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 อึ๊บ
มันเหนียวเนาะ
เอา หัวดวนกุนๆ แล้วนั่นน่ะ
ไปไกลๆ แล้ว
เห็นหอดทางขึ้น คุณน่ะ ซ้ำนี่คือพาไปบ้านบอลได้แล้วเด้
มา มา มาตุ๊ดรูดลงฝั่งนี้เร็ว อ่ะ ตุ๊ดรูดลง ตุ๊ดรูดลง เอา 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 อึบ
เจ้าของจำเนี่ย แขน
โอ้ย
พ่อจับ
ได้ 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 ได้
พ่อแม่น
โอ้ แม่เล่นแล้วดิบัดนี้
เล่นไหม เล่นไหม มา เดี๋ยวอีกข้าวเล่น มา แม่พาขึ้น
เออ เออ มา มา ตุ๊ดรูดลงตรงนี้ มาหอย เอ้ย จ้า จ้า
นี่มานี่
เอาลงด้วยกัน ลงด้วยกันกับแม่ เอาลงด้วยกัน
เอาลง ลง
ปรบมือ
เอาปรบมือหน่อย ปรบมือหน่อย
เกือบ โอ้ย ลูกข่อยเกือบอีกแล้ว
เกือบบ่อยู่ตีน
มันจะมีคนนึงที่แบบเท้าเล็กกว่า สวัสดีครับ คนเท้าใหญ่ คนเท้าเล็ก
มา มา